ครับ มาดูการเช็คแผงคอนเดนเซอร์หรือแผงคอยล์ร้อนแอร์รถยนต์นะครับ ผมก็จะใช้คอมเพรสเซอร์เก่านะครับของแอร์บ้านนะครับ 18,000 BTU นะครับ ผ่าน pressure gauge นะครับ อัดเข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ให้ออกด้าน high นะครับ อย่าให้ออกด้าน low นะครับ เพราะด้าน low เกจเขาถึงแค่ 180 psi นะครับ ส่วนด้าน high เกจเขารองรับถึง 500 psi นะครับ แต่ถ้าคุณใส่ผิดนะครับ เกจมีโอกาสพังนะ ให้คุณเอาลมออกไปด้าน high นะครับ เมื่อลมออกไปด้าน high นะครับ คุณก็ไปอัดเข้ากับแผงนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำส่วนอะแดปเตอร์การอัดนะครับ ผมจะใช้กล่องชุดนี้นะครับ แต่ถ้าคุณจะดัดแปลงนะครับ คุณก็หาท่อแอร์เก่านะครับ มาบีบมาเชื่อมนะครับทำเป็นอุดรูสองข้าง แล้วก็ให้เติมลมให้ได้นะครับ จากนั้นอัดเข้าไปตอนนี้อัดไปที่ 400 psi นะครับ ประมาณนี้ ก็มาดูกันว่ามันรั่วไหมนะครับ นี่ครับ วิธีการอัดคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ